สำหรับใครที่กำลังมองหาร้านค้าเติมเกมมือถือถูกกว่าเติมเองแน่นอน
Yeah, boy.
แนะนำร้านนี้เลยร้าน PowerPay มีเกมมากมายให้ทุกคนเลือกเติม โดยเพื่อนๆทุกๆคนที่สนใจสามารถทัก inbox ไปที่เพจ Facebook หรือว่าแอดไปที่ ไลน์ แอด PowerPay หรือจะสแกน คิว อาร์ Code ที่หน้าจอก็ได้เลยนะครับ จากนั้นเลือกเกมที่ต้องการอย่างเช่นเกม เจ็ดบาป กดเข้าไปที่ตัวเกม จากนั้นเลือกแพ็กเกจที่ต้องการที่จะเติม บอกเลยว่าสะดวกปลอดภัยและบริการดีแน่นอน หากใครสนใจลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยนะครับ แล้วก็อย่าลืมบอกด้วยนะครับว่ามาจากช่องเจ็ดโอซ่ากันด้วยเนอะ
燦爛たる太陽よ。
เอาละครับผมก็สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่น่ารักทุกคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เกมเจ็ดบาปนะครับในช่องเจ็ดโอซ่ากันอีกเช่นเดิมนะครับวันนี้เนี่ยนะครับผมจะพาทุกคนเนี่ยไปดูตัวละครตัวใหม่แล้วก็ถือว่าเป็นเฟรย่าเป็นตัวผู้ชายนะครับเดี๋ยวเห็นว่าเฟรย่าเนี่ยเป็นคู่แฝดนะครับในข้อมูลที่ได้รับมาไม่รู้จริงเท็จแน่แท้ขนาดไหนนะครับแต่ก็มันมีเฟรย่าที่เป็นผู้หญิงด้วยนะอันนี้ก็เป็นเฟรย่าตัวผู้ชายนะครับซึ่งถ้าพูดตรงๆแล้วนะครับสำหรับใครที่ขี้เกียจฟังระยะยาวนะครับพูดตรงๆเลยว่าควรเปิดนั่นเองนะครับแล้วก็ตัวละครในตู้เนี่ยปีแต่ตัวแล็กมาล็อกทางนั้นเลยนะครับส่วนรายละเอียดทั้งหมดนะครับใครที่เป็นสายฟังนะครับและอยากรู้รายละเอียดเพิ่มเติมนะครับของเกมไม่ว่าจะเป็นอีเวนต์ต่างๆนะครับแล้วก็พวกบอสต่างๆนั่นเองแล้วก็พวกอุปกรณ์เสริมต่างๆเนี่ยมีความสามารถอะไรบ้างก็ให้รับฟังหลังจากนี้ได้เลยนะครับยังไงใครดูจนถึงตอนนี้นะครับก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วยละกันนะครับแล้วเราไปดูข้อมูลต่างๆในตัวเกมกันเลยครับ โอเคทำการอัปเดตมาแล้วนะครับวันนี้เราก็ได้ทำการดูไลฟ์กันไปนะครับก็ค่อนข้างตกใจนิดนึงที่ว่ามี teaser ของเฟรย่าที่เป็นตัวผู้หญิงเนาะที่เราเรียกกันว่าน้องนมกันนะครับโผล่มาเราก็เฮ้ยเห็นอีเวนต์เห็นอะไรเนี่ยคือทุกอย่างเนี่ยมันเป็นน้องเฟรย่าเลยนะครับซึ่งเป็นน้องนมนั่นแหละเนาะเออนะครับซึ่งแบบเฮ้ยมาแน่ๆสักพักหนึ่งนะครับพอเป็นรูปภาพ skill ตัวละครมาเป็นผู้ชายปุ๊บเหวอกันทั้งไลฟ์ครับแล้วพอแบบจบภาพนั้นนะออกมาปุ๊บนะคนที่พากย์เสียงโกเทอร์คือหัวเราะแบบสะใจมากครับแบบประมาณว่าทุกคนนั้นรอนมกันอยู่อะไรกันอย่างนั้นนะครับก็เอาเป็นว่าก็เจ็บๆกันไปตามกันแต่ตัวละครตัวนี้นะครับถ้าพูดตรงแล้วเหมือนป่าฟ้าแทบจะทุกประการเลยนั่นเองนะครับแต่ว่าเอกลักษณ์จะแตกต่างไปนิดนึงนะครับมาเรามาดูครับว่าตัวละครตัวใหม่เนี่ยมันมีอะไรดีนั่นเองนะครับทำไมผมถึงแนะนำให้เปิดนะครับเรามาดูเรื่อง skill ของมันกันบ้างครับเรามาเริ่มกันจากตัวละครแล้วกันนะครับตัวละครเนี่ยเป็นธาตุสีแดงนะครับแล้วก็เป็นเผ่าพันธุ์ไม่รู้จักนั่นเองนะครับสามารถเล่นคู่กับชูนะได้นะครับสามารถเล่นคู่กับแรมก็ได้เรมก็ได้หรือว่าพวกตัวอื่นก็ได้นะครับซึ่งวิธีการเล่นอันนี้ก็ทำให้ชูนะเนี่ยเข้ามาทำให้ตัวมันเองเนี่ยมีเจาะเกราะได้แรงขึ้นนั่นเองนะครับเรามาดูเอกลักษณ์กันครับ เอกลักษณ์ของเจ้าตัวนี้นะครับพันธมิตรเนี่ยนะครับหรือว่าทีมเราเนี่ยจะต้านทานนะครับ buff เผาไหม้นั่นเองหรือว่าจะไม่ได้รับ buff เผาไหม้บนหัวเลยนะครับทุกๆสอง turn นั่นเองนะครับผมตั้งแต่เริ่ม turn เข้ามาเลยนะครับจะมอบ buff แห่งแสงเนี่ยนะครับเป็นการเพิ่ม stat ทั้งหมด สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับเป็นเวลาสอง turn นะครับผมก็จะเป็น buff คล้ายๆรูปพระอาทิตย์เนาะในไลฟ์นะครับเออก็ที่ดูกันไปนะครับจะเป็นคล้ายๆรูปพระอาทิตย์เป็น buff เทานั่นเองนะครับผมเป็นเวลาสอง turn นะครับผมแล้วก็ทุกครั้งเนี่ยที่มอบ buff แห่งแสงนะครับให้แก่ตัวเองนะครับจะทำการมอบเพิ่ม status อีก ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับให้เพื่อนอีกนะครับก็คือเพื่อนร่วมทีมที่เวลาเราเห็นเนี่ยพอมันเข้ามาปุ๊บใช่ไหมมันจะให้เอ่อเป็น stat เพิ่มขึ้น ห้าเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลาห้า turn กับทีมข้างๆนะครับก็เหมือนเอาเป็นว่าเหมือนคล้ายๆว่าได้ stat เหมือนของเมกาด้ามาเนี่ยห้า turn นะครับคือสบายๆเลยนั่นเองนะครับผมตามนั้นนะเนาะก็ถือว่าเป็นอะไรที่ดีมากๆนะทุกๆสอง turn เนี่ยมันจะให้หนึ่ง buff ทุกๆสอง turn ให้หนึ่ง buff เลยประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราเข้าไทยเนี่ยก็น่าจะเข้าใจกันได้ง่ายกว่านี้นะสำหรับเอกลักษณ์ตัวนี้นะซึ่งเอกลักษณ์เนี่ยจะใช้ได้ทุก content เลยนะครับถือเป็นเอกลักษณ์ที่ดีมากแล้วก็แน่นอนครับถ้าเอาเจ้าตัวนี้มาเล่นนะครับมันมีทั้งตีเดี่ยวทั้งสอง skill ใช่ไหมมันสามารถเป็นตัว damage นะครับแล้ว ulti มันเท่าป่าด้วยไงมันก็เอาไปโดนเจ้าตัวบอสไอ้เจ้าตัวบอสที่เป็นเลเวลเก้าสิบห้าเวลร้อยนะถือว่าดีมากๆเลยคือดีกว่าบุญฮิวด้วยตอนแรกบุญฮิวเข้ามาผมว่าเฮ้ยบุญฮิวลงแล้วใช่ไหมตัวเนี้ยเล่นด้วยกันได้หรือว่าจะเป็นตัวนี้นะครับอยู่กับ ดี เอ็น เอ หรือจะเอามาโทน่ามาตั้งท่าก็ได้นะครับเออเอาเป็นตัวอะไรดีเอาเป็นซากิดี้ก็ได้เนาะเออเป็นสามตัวนี้นะครับแล้วก็เอาเป็นบุญฮิวเข้าไปมันก็จะเป็นแล็กนาล็อกกันทั้งหมดทุกตัวไงเออก็จะตึงๆโกงๆกันหน่อยนะครับเวลาลงบอสตัวใหญ่ก็น่าจะลงเฮลกันได้แบบไหวๆแบบสุดๆแล้วนี่นะครับก็ประมาณนั้นเนาะสำหรับตัวบอสตัวนี้นะครับและต่อมาครับแหมพูดไปเรื่อยเลยนะครับ skill แรกของตัวละครตัวนี้นะครับจะเป็นการโจมตีนะครับเป็นการถอนตั้งค่าของตรงข้ามแล้วทำ damage ห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ นั่นเองซึ่งตอนสามดาวเนี่ยถอนตั้งค่าแต่ว่าหนึ่งดาวสองดาวเนี่ยไม่รู้นะครับว่าแสดงผลของ skill แบบไหนนะครับเป็นการโจมตีแบบใกล้นั่นเองนะครับ ต่อมาครับตัวละครเฟรย่าชายนะครับก็จะมีเป็นท่าโจมตีไกลด้วยอย่างที่บอกครับตีบอสตัวใหม่ไอ้เจ้าตัวเวลเก้าสิบห้าก็คือปั้นเวลเก้าสิบห้าเวลร้อยอ่ะเออเอาเป็นว่าเรียกว่าเป็นบอสอะไรดีอะเออบอสบอสอสูรแล้ว <laughs> ผมไม่รู้จะเรียกว่าอะไรแปลไทยนะเออนะครับแล้วก็อันนี้นะครับจะเป็นการโจมตีแบบ crit damage นั่นเองเนาะก็คือการ crit damage เนี่ยมันจะทำ damage นะครับผมก็คือพูดไงดีวะมันมันจะทำ damage อะคือแรงมากๆนะครับผม <laughs> เออแค่นั้นแหละมันจะทำ damage แบบเป็นการตัดตอนนะครับเป็นการตัดตอนก็คือจะทำ damage เนี่ยประมาณ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของ crit damage นะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ของเรานะครับผมก็คือเพิ่มขึ้นไป เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ คือง่ายๆครับท่านี้จะไม่มีการติด cri แน่นอนแต่ว่ามันจะไปคิดค่าคำนวณนะครับจากอ่า crit dam ของตัวเรานั่นเองนะครับผมประมาณนั้นเนาะก็จะทำให้ท่านี้มันตีแรงมากขึ้นด้วยนะครับต่อมาถ้าไม่ตายเนี่ยไม่ต้องพูดมากเลยคือง่ายๆครับเหมือนป่าฟ้าทุกประการนะครับผมหรือว่าป๋า The One นะก็คือถ้า ulti ตันนะครับ damage เนี่ยจะ หนึ่งพันแปดสิบ นะครับแล้วพอ โดนซับ damage ไปอีกรอบนึงก็เป็นอีก หนึ่งพันแปดสิบ นั่นเองก็คือโดน damage สองเท่านั่นเองนะครับแต่ว่าต้องเป็นการตายด้วยนะถ้าไม่ตายมันจะฟื้นป่าวะมันก็ฟื้นอยู่ดีนี่หว่าเออมันฟื้นเป็น damage สองเท่าเนาะนะครับเป็นการทำ damage เพิ่มเติมเป็น damage เนสเนาะก็คือทำ damage สองเท่านั่นเองนะครับแล้วก็ถ้าเป็นเลเวลแรกๆเนี่ยก็อย่างเช่นอันนี้จะ damage ประมาณเจ็ดร้อยกว่านะครับแล้วก็จะโดน damage แค่ยี่สิบนะครับทุกๆขั้นของเลเวลเนี่ยจะเพิ่มขึ้นทีละยี่สิบนะโดยประมาณนั้นนะครับก็ถึงเป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับก็ ulti ตันถือว่าดีผมว่าตัวนี้เก่งด้วยนะครับแล้วก็เอาเข้ามาเนี่ยแน่นอนแหละมันเอามาทำให้แพ้ป๋าด้วยมั้งผมไม่รู้นะเพราะป๋าเหมือนจะดีกว่าด้วยแต่ก็ไม่รู้หรอก พี พี กันมันก็ไม่แน่ไม่นอนครับอยู่ที่การ์ดขึ้นมือด้วยนะมันก็เป็นการ์ดฟาดกันทั้งคู่แล้วก็ ulti เหมือนกันนะครับอันนี้ก็มี buff เพิ่ม stat เหมือนกันป๋าเองก็มี buff เพิ่ม stat ไปไปมาผมก็ไม่รู้นะว่าใครจะชนะนะครับตามนั้น <laughs> ก็ไม่รู้เหมือนกันนะก็ต้องมาทดลองกันดูนะครับแต่ผมคิดว่าน่าจะเป็นต่อกันทั้งคู่นะครับประมาณนั้นละกันว่าเรื่องหนึ่งๆเนี่ยผมไม่รู้ว่าใครจะชนะจริงๆถ้าพูดถึงเรื่องธาตุตัวนี้น่าจะแพ้แต่ว่าถ้าพูดถึงตัวมาใหม่เนี่ยตัวนี้อาจจะชนะป๋าก็เป็นไปได้นะครับตามนั้นเลยนะต่อมาครับก็จะมีการอัปเดตนะครับเป็น chapter ที่ห้าของ Ragnarok นะครับผมเป็นเนื้อเรื่องเข้ามาเนี่ยเป็นน้องเฟรย่ากับเสือดาวเข้ามานะครับคือเข้ามาแบบตึงๆเลยนะครับเขาก็เลยคิดกันว่าเฮ้ยตัวนี้จะมาหรือเปล่าวะไม่นะครับเป็นเฟรย่าชายแบบโอ้โหเจ็บกันไปตามๆกันครับต่อมาก็จะเป็นอาสูรนะครับเป็นพูดว่าไงดีอ่ะเป็นตัวสโกลแล้วก็ฮาตินั่นเองครับอันนี้คือชื่อหมาเนาะแล้วก็จะมีอาวุธส่วนตัวให้ทำนะครับเป็นของซาคิดี้แล้วก็ของโดรเข้ามาด้วยนะครับส่วน skill เนี่ยเดี๋ยวผมไปแปลให้ทีแล้วกันนะครับก็คือข้างล่างเนี้ยเนาะนะครับต่อมาก็เจ้าบอสตัวนี้จะนะครับจะเป็นตัวธาตุแสงธาตุมืดนะครับทีมที่เขาใช้ในการตีใน live stream เนี่ยก็จะเป็นดัตมืดครับอลิซาเบธนะครับตัวละครตัวใหม่อย่างเฟรย่าชายครับแล้วก็เป็นอ่า ดี เอ็น เอ นั่นเองนะเห็นป่ะ ดี เอ็น เอ เอามาใช้เกือบทุกโอ้โหทุกสถานการณ์เลยนะครับวันนั้นใครบอกไม่ต้องเปิดนะผมเนี่ยบอกให้เปิดนะคือแบบอย่างที่บอกฮะมันเอามามันจะดูเหมือนค่อนข้างอ่อนแอใช่ไหมเหมือนจะกากนิดนึงแต่ดูดีหลังๆมาใช้ได้ตลอดเลยนะครับตามนั้นเนาะมันไม่ได้กากที่คิดอย่างที่บอกครับขนาดดีเอเองยังมี content ตัวมันเองเลยครับตอนมาเนี่ยไม่ค่อยมีใครสนใจหรอกครับแต่พอหลังจากตัวมันออกจากตู้ไปเท่านั้นแหละเห็นป่ะ must have กันตลอดนะครับตามนั้นเลยเนาะก็มาเป็นบอสแบบเดิมครับเป็นหน้าที่สามแล้วนะครับก็เป็นตัวนี้เลยนะครับเข้ามาเก็บของเก็บของเนาะแล้วของอันนี้ก็น่าจะคาดว่านะครับว่าน่าจะแลกเป็นเผ่าคนยักษ์นะครับกับเผ่ามารนั่นเองนะครับผมคาดว่านะเพราะว่ามันจะมีบอสนกเนี่ยมันจะได้รับของเอาหรือว่าเอาของไว้ทำเนี่ยนะครับก็จะเป็นเผ่าพันธุ์ที่ไม่รู้จักนะครับผมแล้วก็บวกกับเป็นมนุษย์นะครับต่อมาเนี่ยการตีบอสกวางเนี่ยมันจะเป็นเผ่าพันธุ์ ภูตนะครับแล้วก็เผ่าพันธุ์นางฟ้านั่นเองนะครับต่อมาเนี่ยมันเพิ่มมาเป็นคนยักษ์นั่นเองนะครับผมก็เป็นโรกับซาคิดี้เนาะต่อมาครับธาตุมารยังไม่มาแต่ผมคาดว่าอันนี้น่าจะใช้ทำของตัวพวกธาตุมารด้วยนั่นเองนะครับตามนั้น ต่อมาครับมี costume ต่างๆด้วยนะครับอืม costume ก็ นี่เลยตามนี้เลยนะครับเท่ๆตึงๆนะครับผมมันมีแปล skill ไหมอ่ะ <coughs> นี่ไงอันนี้เป็นแล็กนาล็อกอ่ะมีแปล skill อยู่นะครับไอ้เจ้าตัวอาวุธส่วนตัวนะครับอันนี้ก็จะเป็นเซตการ์ดของแล็กนาล็อกนะครับผมก็ขั้นหนึ่งขั้นสองขั้นสามขั้นสี่ขั้นห้าก็จะเป็นแค่ สามเปอร์เซ็นต์ นะครับเป็นอ่าเขาเรียกว่าอะไร character basic stat นะครับผมอืม every debuff enemy อ๋อ ก็คือพูดว่าไงดีอ่ะก็คือถ้าฝั่งตรงข้ามมี debuff ใช่ไหมพวกเหล่าแร็กนาร็อกเนี่ยก็จะได้ stat เพิ่มมากขึ้นง่ายๆเหมือนเป็น passive ของเซลดิตนั่นแหละนะครับก็จะได้ stat เพิ่มไป สามเปอร์เซ็นต์นะครับต่อ debuff ที่ติดของฝั่งตรงข้ามนั่นเองนะครับก็ถือว่าดีนะผมไม่รู้ว่ามันได้แค่ใน พี วี พี อย่างเดียวหรือเปล่านะครับเนี่ยมันไม่ได้บอกถ้าปกติมันจะมีบอกนะว่าเฉพาะใน พี วี พี เท่านั้นนะครับหมายความว่าถ้ามีเซตนี้แล้วจัดทีมแร็กนาร็อกเอาไว้ลงตบบอสตัวใหม่ก็อาจจะเป็นไปได้นะครับจัดทีมแร็กนาร็อกไปเลยนะตามนั้นนะครับก็เดี๋ยวรอดูแล้วกันว่าเอกลักษณ์ของการ์ดมันจะมีคำว่า พี วี พี ด้วยหรือเปล่านะถ้าไม่มีก็ดีเลยนะครับต่อมาก็จะเป็นเจ้าตัว Artifact Card นะครับเป็น Original Demon นั่นเองก็คือเจ้าบอส level เก้าสิบห้า level หนึ่งร้อยนะครับก็จะเป็นการ ignore นะครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของ Enemy Defense นะครับก็คือโจมตีไม่สนป้องกันของบอสนั่นเองนะครับผมแล้วก็เออตามนั้น <laughs> เออก็คือตีตีแบบไม่สนป้องกันอ่ะถ้าเราใส่เซตการ์ดนะครับเจ้าตัวนี้ลงไปนะครับเออมันก็จะ ยี่สิบ สี่สิบ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับตามนั้นเนาะแค่นั้นเองไม่มีอะไรมากเลยเออก็ถือว่าดีนะตีบอสตัวนี้ก็ใส่การ์ดอันนี้เข้าไปตีนะครับตีบอสมันก็จะทำให้เราตีได้ง่ายขึ้นเพราะว่ามันจะตีไม่สนป้องกันไงบอสมันก็จะกากมากขึ้นแล้วก็บางมากขึ้นนะครับเพราะว่าหลักๆแล้วมันเอาไว้ใช้ใน phase ที่สามมันค่อนข้างถึกนะครับ ต่อมานะครับอาวุธส่วนตัวเนี่ยจะมีซาคิดี้นะครับซาคิดี้เนี่ยจะทำการเพิ่มนะครับเกี่ยวกับเรื่องของ stat ฮีโร่ก็คือ stat ของตัวซาคิดี้เองนะครับขึ้นถึงสามครั้งนะครับเมื่อตัวละครเนี่ยใช้ skill นะครับผมก็คือไม่ได้เป็น skill ที่เป็นการใช้ debuff นะครับผมประมาณนั้นเนาะสกาเอ่อสกาดี้เนี่ยหรือว่าซาคิดี้เนี่ยนะครับจะเป็นตัวละครที่มี skill debuff แล้วก็ skill ที่เป็นธรรมดาที่ไม่มี debuff นั่นเองนะครับผมเออตามนั้นเลยนะครับถือว่าเป็นตัวละครที่ดีมากแล้วก็ไอ้เจ้า skill passive นี้นะครับมันจะ active ในตอนที่มันเริ่มใช้เลยหรือว่าใช้ปุ๊บมัน active เลยนะครับหรือว่าใช้เรียกว่าไงเดีย อ่าได้ buff ก่อนที่ skill จะไปโดนฝั่งตรงข้ามนั่นเองนะครับผมง่ายๆเนาะก็เป็นการ buff ก่อนที่จะได้ใช้ skill เนาะเออประมาณนั้นนะก็คือใช้แล้วเห็นผลนั่นแหละเออพูดง่ายๆนะก็ถือว่าดีนะนะครับผมก็คือทำให้สกาดี้มี damage เพิ่มมากขึ้นนั่นเองนะครับแล้วก็ถึกมากขึ้นแล้วก็ยืนได้นานมากขึ้นก็คือเพิ่ม basic stat เนาะอย่างที่บอกไปนะครับต่อมาโดรนเนี่ยนะครับจะทำการลดนะครับ damage ที่ได้รับ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับให้กับ ทุกๆ buff ที่ติดฮีโร่ตัวนี้นะครับสูงสุดคือแปดครั้งเลยนะครับหรือว่าเต็มที่คือ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ง่ายๆครับเหมือนเอา passive ของอ่าของดัตมาแล้วกันนะครับผมของดัตดัตอะไรดัตมืดแล้วกันคล้ายๆกันอย่างนั้นนะครับก็อยู่ที่ buff บนหัวนะครับก็เอาไว้เล่นกับทีม buff ได้แล้วก็เล่นกับทีมคิงปีกก็ได้นะครับเล่นกับทีมดัตมืดก็ได้เช่นกันเพราะว่า buff มันเออเนี่ยเนาะเออ buff มันก็เพิ่มนะครับหรือไม่ก็เล่นกับตัวมันเองนะครับโดรนะประมาณนั้นเพราะว่าตัวมันยิ่งโดนโจมตีมันก็จะยิ่งถึกหรือว่ารับ damage ได้เบาลงนะเอาไปเล่นทีมสายตั้งค่ากับพวกทามิเอลอะไรอย่างเงี้ยได้ยิ่งเป็นโดรฟ้าเนี่ยเหมาะสมเลยนะครับเอาไปเล่นกับพวกทีมตัวฟ้าที่มีเจ้าตัวอะไรนะที่วันนั้นในไลฟ์ผมผมโดนตบอ่ะเออนะครับเป็นเป็นทีมในทีมป้องกันนะครับที่ว่าเอาเจ้าตัวกิลทันเดอร์ฟ้านะครับเอาไปป้องกันอันนี้น่าจะเอาเข้ามาตึงเหมือนเดิมนะโคตรป้องกันเลยเห็นปะมันเพิ่มนะแต่ว่านี้มันลดมันลด damage ที่ตัวเองได้รับเฉยๆไม่ได้เพิ่มป้องกันนะครับตามนั้นโอเคค่อนข้างยาวนานครับต่อมาก็จะมีระบบเปลี่ยนแปลงนิดๆหน่อยๆครับเกี่ยวกับเรื่องของ Account ครับ ประมาณนั้นนะครับ how to detect อ่า deactive นะครับผมเออ how to deactive เนาะประมาณนั้นนะครับก็คือ อ่า you can how เหมือนกับว่าจะรู้ได้ยังไงใช่ไหมว่า หรือว่าทำการลงไปก็คือลบ ไอ ดี เนี่ยมันจะปกติเราลบปุ๊บ ไอ ดี มันจะหายไปเลยใช่ไหมแต่อันเนี้ยเหมือนกับว่าพอเรากดลบปุ๊บอะมันจะมีเวลาอยู่ สามสิบ วันหรือเปล่าผมไม่ชัวร์นะเพราะว่าตรงนี้มันมีเลขมีเลข สามสิบ ขึ้นอยู่นะครับก็น่าจะประมาณนั้นหรอเนาะเออนะครับลบแล้วก็ยังไม่ลบเลยน่าจะอย่างนั้นหรือเปล่านะป้องกันคนรี ไอ ดี หรือเปล่าผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะต่อมานะครับเอ่อคุณสามารถแลกเปลี่ยนนะครับเหรียญ Awakening Material ได้ที่นี่ด้วยนะครับก็อย่างเมอร์ลินก็สามารถแลกเปลี่ยนได้แล้วนะครับใช่ปะไม่ดิมีคิงไงนี่อ๋อมันเหมือนกับแลกเปลี่ยนหรอผมก็ไม่รู้เดี๋ยวหน้าตามัน เดี๋ยวหน้าตามันสลับกันปะวะ ฮึ ปกติอันนี้มันเป็นของของอันนี้เป็นของเมอร์ลินอันนี้เป็นของคิงอันนี้สลับกันเหรอ ไม่รู้เหมือนกันนะอันนี้เดี๋ยวรอว่ากันแล้วกันมันสลับกันนะเออนะครับไม่รู้ว่าไหนเป็นของใครกันแน่แต่ว่าเหมือนมันสลับเหรอเอาอันนี้มาให้เป็นเมอร์ลินแล้วก็อันนี้ไปให้เป็นคิงอย่างเงี้ยเหรอเออเพราะว่าหลายๆคนอาจจะไม่ค่อยได้สนใจเมอร์ลินใช่ไหมเลยต้องเอาเป็นแลกอีเวนต์อันนี้แล้วก็ไปให้ความสนใจกับคิงในการทำเป็นของอัพดาวเงี้ย <laughs> ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะเออนะครับต่อมาก็คุณสามารถนะครับแลกเปลี่ยนนะครับเอ่อเป็นเฮ้ยจริงเหรอ แป๊บนึงนะ you can now exchange นะครับอ๋อโอเคก็แค่ exchange เหมือนกับว่าเป็นตั๋วฟรีอ่ะเป็นลูกแก้วที่เราไม่ต้องใช้พลังงานในการลงนั่นเองนะครับก็ดีด้วยนั่นแหละมีมี exchange และเออก็คือบวกไปแล้วก็จะมีการเอ่อเป็นเขาเรียกว่าอะไรเป็นดันนะครับประมาณนั้นเนาะอาจจะเป็นดันหรือว่าเป็นอะไรอย่างนี้เป็นการซื้อกุญแจ dungeon นั่นแหละเออนะครับประมาณนั้นนะครับแล้วก็จะมี login reward นะครับเกี่ยวกับเจ้าตัวบอสตัวนี้เข้ามานะเกี่ยวกับการ login เนาะก็สามสิบ หนึ่ง สอง สาม สี่อันนี้ก็ทุกวันได้ login หมดเลยก็ถือว่าดีนะทำให้คนใหม่ที่เข้ามาเนี่ยนะครับทำอาวุธใหม่ได้ด้วยนะครับอันนี้เหมือนจะใช้กับเจ้าตัวอะไรนะน้องงูก็ได้นะครับเห็นป่ะเออเนี่ยอันนี้ใช้กับน้องงูได้นะแล้วก็เก็บเศษต่างๆไปทำพวกเผ่านางฟ้าต่างๆได้เอาไปทำอลิซาเบธเอาไปทำอะไรอย่างนี้ก็ได้นะครับนี่เลยเออนี่ดีนะก็เหมือนกับว่าแจกอาวุธเทพให้หนึ่งตัวเลยเออนะครับเป็นแจกไกลๆเนาะไม่ใช่มาเป็นกล่องแต่ว่าเป็นการ login เอานะครับต่อมาก็จะเป็น Vacation Costume นะครับก็เป็น Vacation ของชุดของเฟรย่าชายนะครับแล้วก็น้องงูนะครับเป็นสองตัวเนาะเป็นชุดฤดูร้อนนะครับผมหรือว่าชุด Vacation ชุดชายหาดนั่นเองเนาะก็เท่ๆสวยๆกันไปนะครับก็หลังจากขายเสร็จแล้วเป็นสองสัปดาห์ก็จะเป็นสามสิบเพชรนั่นเองนะครับให้อีกสองสัปดาห์นั่นเองก็ชุดน่าจะอยู่ประมาณหนึ่งเดือนแหละมั้งนะครับอืมเขาไม่ได้บอกวันที่อะเนาะต่อมาก็จะเป็น <laughs> เป็นเอ่อเป็นอีเวนต์ของเฟรย่าผู้หญิงนะครับก็เป็นการไปเก็บของมานั่นเองนะครับไม่ว่าจะเป็นการลงเป็นเอ่อ main stage นะครับด่านปกติทั่วไปเป็นการลงหอคอยโซกาเลสนะครับ boss battle deathmatch หรือว่าการตีบอสเอ่อตีบอสกิลนะครับ reverse stage training อะไรก็ตามนะครับผมพวกนี้นะครับจะได้รับสูงสุด ยี่สิบห้า เหรียญทองหรือว่า ยี่สิบห้า เม็ดทองอันนี้นะครับเนาะสูงสุด ยี่สิบห้า อันต่อวันนั่นเองนะครับผมเนาะตามนั้นก็สามารถซื้อแลกได้นะครับในร้านค้าก็มีด้วยแล้วก็ต่อมาก็จะเป็นอ่าอ่า event reward สองครั้งหกครั้งเก้าครั้ง stage has a reward if clear within five turn หรออืมจริงเหรอ จริงเหรอก็คือ เรียกว่าไงดีอะ ถ้าเราเคลียร์ ภายในห้า turn บอสเงี้ยเหรอผมไม่ชัวร์เหมือนกันนะเออนะครับมันก็จะให้ของมาเนาะเป็นตามนี้ <laughs> เดี๋ยวรอแปลอีกทีเลยอันนี้มึนๆนะเนาะเอาเป็นว่าเออนั่นแหละใครแปลถูกช่วยผมแปลหน่อยตอนนี้มึนๆแล้วนะครับเอาว่าประมาณนี้แล้วกันนะครับอัปดงอัปเดตไม่น่ามีอะไรมากแล้วมาเมื่อกี้ลืมให้ดูตัวในตู้เลยข้ามมาหน่อยละกันนะใครที่ดูจบก็น่าจะเห็นตัวละครในตู้นะปกติต้องเข้ามาดูก่อนเออผมลืมเลยนี่เริ่มค่อนข้างมึนแล้วนะครับก็เป็นตัวละครตัวแรกครับเพิ่ม rate นะครับตัวละครเฟย่าชายเนาะ Sun God เอ่อฟูรี่ป่ะเออนะครับ Sun The The Sun God ละกันเออประมาณนั้นนะครับต่อมาก็จะเป็น Lost Way เมลิดัสตัวสีฟ้าครับมี ดี เอ็น เอ เขียวแลกนาล็อกนะครับแล้วก็มีบันนะอันนี้จะเป็นบันนะครับผมต่างประเทศเขาจะเรียกว่าบันอะไรเงี้ยนะตัว V นะครับต่อมาก็จะมีตัวเมอร์ลินเขียวนะครับของแลกนาล็อกเนาะแล้วก็มีจอมุนกาดนะครับน้องงูนะมีซาคิดี้มีบุญฮิวเขียวนะครับมีเมอร์กาด้ามีซีเกิร์แล้วก็มีโดนานั่นเองนะครับผมเป็นการรวมตัวของเหล่าแลกนาล็อกนั่นเองนะครับแล้วก็ตัวละครตัวนี้ราคาหกร้อยนะครับถือว่าถูกกว่าป๋ามากใครที่อยากได้ป๋า ulti ตันเอาไว้ว่าเป็นป๋าตัวสีแดงแล้วกันนะตัวนี้ก็ถือว่าจัดไปครับ damage แรงจัดจ้านเลยนั่นเองนะครับก็ถือว่าเอาไปใช้ได้ผมว่าควรกดแหละเป็นอีกหนึ่งตัวละครที่ไว้ตีบอสได้ดีด้วยเพราะว่าดูอย่าง ulti ป๋าสิเห็นไหมเออนะฮะฟาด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 ดีอย่างเดียวเลย ulti ตันนี่คือไปได้ทุกที่ตัวนี้ก็อีกหนึ่งตัวยิ่งตัวนี้ยืนคู่กับป๋านะครับถ้าหาบอสตัวตีเดี่ยวๆเนี่ย ได้ตีสองตัวที่ตึงๆนะครับมีขี้แตกขี้แตนบอสนี่วิ่งหนีแทบไม่ทันนะครับผมก็น่าจะประมาณนี้ไม่น่ามีอะไรมากแล้วนะสำหรับการอัปเดตนะครับก็ของอันนี้นะครับจะเข้าของไทยเนี่ยเซิร์ฟเราเนี่ยคาดว่าน่าจะวันอังคารหน้านะครับหรือว่าวันอังคารที่ห้านั่นเองนะครับก็คือสัปดาห์หน้านั่นเองเนาะตามนั้นนะครับแต่ว่าจะเข้าญี่ปุ่นเนี่ยก็คือวันที่สามสิบนั่นเองนะครับแล้วก็จะมีการปิดปรับปรุงประมาณสองชั่วโมงก็คือช่วงเที่ยงจนถึงบ่ายสองนั่นเองนะครับผมตามนั้นนะครับก็ไม่มีอะไรมากแล้วยังไงใครที่ดูไปถึงตอนนี้นะครับก็ขอบคุณมากๆนะครับผมทุกกำลังใจแล้วก็ทุกการติดตามนะครับยังไงก็ใครที่ดูอยู่และยังไม่ได้กดติดตามก็ฝากกดติดตามด้วยแล้วกันนะครับแล้วเจอกันในคลิปหน้าครับแล้วก็อย่าลืมอย่ากด <laughs> ยังไงวะเอออย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยแล้วกันนะครับไปเจอกันแล้วพักผ่อนก่อนแล้วกันนะครับไปโชคดีครับผมฝันดีราตรีสวัสดิ์ครับเจอกันนะ